ดิฉันจะพาไปบ้านของรัฐมนตรีสุดาวันด้วยเหมือนกันนะคะที่
อ้าวมามามา
ลานย่าโมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สีสันเยอะมากนะคะวันนี้มีการปิดถนนพรุ่งนี้เตรียมความพร้อมกันมีการสร้างอุโมงค์น้ำ 13-15 เมษายนและที่สำคัญพร้อมจะแจกขั่วหมี่ก็คือผัดหมี่โคราช แจกกันเนี่ยวันละ 40 กระทะกันไปเลยนะคะตอนนี้
โอ้
เอาเป็นว่าเตรียมท้องกันไปนะแล้วก็ไปเล่นน้ำกันให้สนุกเพราะว่าไฟแสงสีเสียงตอนนี้กำลังจัดเตรียมพื้นที่ประมาณสัก500
ครับ
เมตรถนนราชดำเนินลานย่าโมนะคะแล้วก็มีเวทีกลางลานคนมุงที่ลานย่าโมอีกเช่นเดียวกันปีนี้เนี่ย
ครับ
13-15 เมษายนก็จะมีกิจกรรมตั้งแต่เปิดเป็นถนนขั่วหมี่มีการเล่นน้ำสงกรานต์นะคะมีอุโมงค์น้ำประกอบแสงสีเสียง2จุดความยาว500
ครับ
เมตรที่บริเวณถนนราชดำเนินเนี่ยแหละแล้วก็อย่างที่บอกว่าไฮไลท์ก็คือผัดหมี่ 40 กระทะอาหารขึ้นชื่อเวลาเล่นน้ำมาเหนื่อยๆนะคุณดีมันหิวนะมันต้องการอะไรที่แบบเติมพลัง
ใช่ใช่ใช่ คือถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยก็คือจะเป็นพวกข้าวไข่เจียวหรือไม่ก็เป็นผัดไทยใช่ไหม
เรา ค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปร้อนๆ
อะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าไปที่โคราชมันต้องเป็นผัดหมี่โคราชนะคุณแน่นะ
ผัดหมี่นะหรือบางคนที่คนโคราชเขาเรียกขั่วหมี่เนี่ยนะคะ
ขั่วหมี่ใช่ไหมอ่า
อร่อยความเป็นรสชาติของแต่ละพื้นที่ก็เรียกว่าทำให้เราประทับใจนะถ้าได้ไปนะคะวันหนึ่งก็คาดว่าน่าจะมีไปกันหลักหมื่นคนเหมือนกันค่ะ
อ่าฮะ ครับ ใช่ครับอ่ะ